ป๊าด มื้อนี้บรรยากาศฮ้อนคักขนาด วันนี้ตาลมาทำงานที่ชลบุรีนะคะ กำลังจะไปพัทยา ก่อนถึงพัทยาเรามาแวะทานกาแฟเย็นๆกันก่อนค่ะทุกคน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มาจิบกาแฟกันก่อนค่ะ ข้างบนก็วิวดีคักขนาดค่ะทุกคน
อุ๊ย ทำไมวันนี้สวยจังเลยคะเนี่ย
ได้ไหม บรรยากาศดีมาก
วันนี้มาทำงานนอกสถานที่ใช่ไหมคะ
บรรยากาศดีขนาดนี้
มาทำงานหรือไปเที่ยวทะเลคะ
ทั้งสอง
เย้
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจังพ่อรักสาวทรงซ้อแม่น้องงอนิว ไปจัดฟรีดาวน์แล้วจะผ่อนชิวๆ ต่างจะปิดดิวแต่โดนเก๋งซิวไป ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจังพ่อรักสาวทรงซ้อแม่น้องงอนิว ไปจัดฟรีดาวน์แล้วจะผ่อนชิวๆ ต่างจะปิดดิว